เราไปไงเดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
เราไปไงเดี๋ยว
อ่ะก็ไปแท็กซี่ไหม
ได้
ไม่น่าจะติด
ได้
เมื่อกี้ยังคิดอยู่ในหัวอยู่เลยว่าจะเอาเลนส์กล้องกลับขึ้นไปเอากล้องขึ้นไปเก็บดีไหม
อ๋อ จะขึ้นเก็บมาละ
รู้สึกปวดแขนแล้วเนี่ย
ขึ้นเก็บมาละ
<laughs> มา ลองไปดูสักรอบหนึ่งอ่ะ ลองสักครั้งหนึ่งเฮ้ย ถือว่าดีเลย
โอเค
โอเค
นี่อ่านแล้วเหรอ
ฮะ
นี่ record อยู่ใช่ไหม
ลองลองดูลองดู
อ๋อ
เดี๋ยวปรับเสียงให้เป็น รับจากข้างหน้าก่อน โอ้โห
จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ไปไหนครับ
เอสเค วันนี้เราไปเยาวราชผมตามพี่ไป
ตามไปทำอะไรครับตามไปกิน
ผมว่าตามไปกินแต่พี่อะตามไปทำงาน โอ้ ยแค่โฟกัสไวมากอะ หนักมากด้วย ก็
ก็พวกฝรั่งมันก็ถือเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ามันต้องแลกกันอะถ้าอยากได้ภาพดี
ยอมใจแม่งเลยอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าตอนนี้เป็นลูกขึ้นเป็นลูกแล้ว
ถ้าอยากได้ภาพดีมันก็ต้องถือกล้องใหญ่อะระวังถือดีๆถือดี
สุดจริงสุดจริง ก็ คลิปนี้เราจะลองเอากล้องไปลองถ่ายดู นะฮะ ได้เรื่องยังไงเดี๋ยว ว่ากัน
ๆโหจะชวนคุยระหว่างเดินก็ไม่ดีเนาะ แขนสั่น
ไม่รู้ว่าภาพมันจะนิ่งแค่ไหนอ่ะ ก็น่าจะสั่นเยอะอยู่นะ รู้สึกว่านี่มันก็ ยังไม่กว้างไม่สุดอ่ะ หรือเป็นเพราะผมแขนสั้นวะอ่ะอยู่ถืออย่างเงี้ยโอเค
โอเค จริงๆยี่สิบมันก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าเปิดเคาะเปิดไอ้กันสั่นอะไอ้เปิดไอ้
อ๋อฮะ
active อะ
อ่า
โอ้ยนี่เบากว่าเราเยอะเบามาก
ก็ อืม ก๋วยจั๊บหน้าโรงหนังนายอ้วนนะครับตรงนี้ อ่าก๋วยจั๊บ นายอ้วนหน้าโรงหนังนะครับ ขอบคุณครับ นี่ หมูกรอบ เส้น หอมหอมยวนยวนเป็นไงครับพี่ก้างครับ
ดีครับไม่เคยกินเจ้านี้โอ้โหกินเจ้านี้นี่คือแบบตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไม่ได้กินเจ้านี้เลย
รอ โดยรวมถือว่าดีไหม
เจ้าไหนเอ็ก
ผมชอบน้ำซุปอันนี้มากกว่า
เออมันก็ถึงเครื่องไอ้พริกทงพริกไทยมันก็แบบเผ็ดร้อนอ่ะ
นะ
น่ะกินไปสามคำแม่งพริกไทย
ผมชอบอ่ะเต็มเต็ม
มา
ร้านน้ำเต้าหู้ร้านนี้นะครับที่พี่ก้างพามากินนะฮะอร่อย พี่มาเจอร้านนี้ได้ไงเนี่ย
เดินผ่าน
เดินผ่านเนี่ยนะ
เดินผ่านเห็นน่าสนใจฮะลอง
จริงๆการออกมาข้างนอกบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำให้เราได้ค้นพบ ร้านอร่อยเพิ่มขึ้น เออจริงๆจะบอกว่าผมรู้จักร้านอร่อยเพราะจากพี่นี่เยอะนะ น้ำเต้าหู้ ทองสมิธ
ก็ลองไปเรื่อยๆอ่ะลองแบบ อ่าถ้าดีเดี๋ยวว่าค่อยมาบอก
ผมว่าพี่ควรทำช่องกินแล้วล่ะ
โอ้ เนี่ยอยากทำตอนไก่ทอดเนี่ย
จริง ดีครับ
ไม่ใช่ไก่ทอดผู้ผิดไก่ที่ดีเราไม่ไม่จำกัดแบบว่าเป็นไก่ทอดไก่ที่ดีที่เราชอบกิน
อ่ะพี่พูดแล้วนะอันนี้ผมถ่ายไว้อยู่นะแค่บอกว่าเออถ่ายไว้อยู่นะ
ได้ ไม่เป็นไร
ผม
ไม่ไม่ได้อยากทำแบบเฉพาะไก่ทอดแต่แบบส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไก่ทอดไงแต่แบบ
อ่า
เรารู้สึกว่า ร้านที่เกี่ยวกับไก่อ่ะเออแม่งก็แบบ อะไรก็ได้อ่ะมุดข้าวมันไก่อย่างเงี้ยนึกออกปะ
โอเค ทุกคนรอดูได้เลยนะครับพี่ kangg บอกว่าพี่ kangg จะทำคลิป ที่แบบเกี่ยวกับไก่
มึงเคยยังไม่เคยมายังไม่เคยมาสถานีนี้ฮะ
ที่เป็นของกิน ไม่เคยลงใต้ดินเลยเอ้ยเออเคยลงใต้ดินครั้งหนึ่งนี่หว่า ไม่เคยไม่เคย ผมแม่งบ้านนอกมากอ่ะ
แล้วเดี๋ยวดูว่าจะได้ทำไหมจริงๆแบบอยากทำหลายอย่างอยากทำแบบอะตอนเกี่ยวกับไก่
โห อ่าฮะ
อยากไปหาตามหาไก่ทอดหาดใหญ่ที่ถูกต้องว่าคืออะไร
อื ม
เนี่ยเออ
ผม ผมจะรอดูฮะแล้วผมก็จะรอกินด้วย
เพราะว่าไก่ทอดหาดใหญ่มัน อะไรอ่ะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีสูตรตายตัวแล้วตกลง
<laughs> มันเหมือนกะเพราหมูสับที่แม่ง
original อ่ะคืออะไร
ใช่มันเหมือนกะเพราหมูสับที่มันกลายพันธุ์ไปแล้ว
อย่างอย่างไก่ทอดเนี่ยพอโปะหอมเจียวปุ๊บแม่งกลายทุกคนเรียกกลายเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ไปแล้วอ่ะ
ใช่
แต่คืออ้าวแล้ว แล้วต้นต้นต้นทางจริงๆอ่ะของไก่ทอดหาดใหญ่จริงๆแล้วมันคืออะไร
ต้องไปกินที่หาดใหญ่ครับ
เออ แต่แน่นอนร้านหนึ่งที่ติดอันดับแน่ๆก็คือไก่เฮนรี่
พัทลุง อ่าใช่อันนี้ยอมรับจริงว่าเด็ดยิ่ง
เอ่อไก่ทอดไก่ทอดที่ดี
ยิ่งหลังๆนี่แบบมีสูตรเด็ดเอ้ยสูตรใหม่ของเขาเนาะ
เออ
สถานีหัวลำโพง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้
เพราะไม่ถ้ามัน ไม่ได้ เสียงดังมากอ่ะ ไหว
Next station หัวลำโพง
ลำโพงไม่งอยู่ตรงเนี้ย
อันเนี้ยอาจจะ
Train doors open on the right.
แบบ เสียงอาจจะไม่ไหว
อันนี้ลำโพงอยู่บนหัว เลย
Passengers can connect to the S R T Railway at this station.
แต่ก็ คิดว่าน่าจะรู้เรื่องนะ
ก็ต้องลองดู
แล้วเนี่ยลองลองเลย
นี่ถ่ายได้หกชั่วโมงเหรอ
ใช่
โอเค
ผมตั้งสี่
เป็นสี่สองศูนย์ของคนถ่ายได้อ๋ออ๋อ
อ่าสิบเป็นสี่สองศูนย์
ผมมั่งนานมาก
โอเคหกสิบ
เออ
ก็ก็นานนานสะใจซื้อสองร้อยห้าสิบหกตามพี่เลยครับเนี่ย
ครับ
กล้องก็ตามไมค์ก็ตามครับขาดขาดแค่เลนส์อย่างเดียวที่ไม่ได้ตามครับ
ครับ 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 เลนเลนซื้อกระจายกระจายจะได้ยืมกันได้
คือ เนี่ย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 คนเนี้ยคือทำให้ ทำให้เสียตังค์
ไม่เกี่ยว เกี่ยว
เพราะอีไมค์ตัวเนี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เสียตังค์ เท่าไหร่วะ
สถานีหัวลำโพง
แสนสี่
หัวลำโพง
เกี่ยวเลยเอามาให้ลองถึงที่อ่ะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ หัวลำโพง Station.